ททบ 5 ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ หัวใจสำคัญในการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ คือการไม่หยุดพัฒนางานในหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เพราะทุกมิติในการทำงาน คือการทำประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชน ดังรางวัลต่างๆ ที่บุคลากรของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาได้รับ จากความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งรางวัลที่จะพูดถึงเกี่ยวกับการพัฒนาการทำขาเทียมค่ะ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทาเองก็มีโรงงานขาเทียมพระราชทานนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิของสมเด็จย่านะครับ ที่สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ให้กับโรงพยาบาล นอกจากนั้นยังสนับสนุนเรื่องวิชาการนะครับ โดยทางโรงพยาบาลเนี่ยเห็นว่ามีความสำคัญมากสำหรับขาเทียมนะครับ โรงพยาบาลเลยส่งช่างไปเรียนทำขาเทียมกับทางมูลนิธิสมเด็จย่านะครับ เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยเราก็ให้บริการกับผู้ป่วยที่เป็นผู้พิการนะครับที่มีความพิการใต้ข้อเข่าลงไป เพราะฉะนั้นมีประโยชน์มาก และที่สำคัญคือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลย ไม่ว่าจะใน สิทธิ์ไหนเชื้อชาติไหนครับ
การก้าวเดินของผู้พิการแขนขาเป็นความยากลำบากที่ต้องได้รับความช่วยเหลือ ขาเทียมจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้พิการขาขาดระดับใต้เข่าได้รับขาเทียมที่เหมาะสมกับตนเอง จากโรงทำขาเทียมพระราชทาน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา
ตอนตาเป็นโรคแผลติดเชื้อครับ ถ้าไม่ตัดขานี่ตาไม่ได้อยู่ตายไปแล้วสงสัย ไปตรวจแผลดูว่าหายแล้วไม่มีอะไรแล้วลูกตาเนี่ยโอ้จะเอาไหมล่ะขาเทียมเนี่ยไม่เอาได้ยังไงตาจะเดินยังไงไม่มีขาเทียมทำขาแรกเขารอเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าเขาใส่สายรัดแต่ว่าสายรัดนี่มันหลวมเวลาเรายกขาจะเดินนี่ขาเราก็ถอยออกเวลาเราวางขาลงขาก็ลงไปนี่มันก็ตอมันนี่ก็เลยเป็นแผลนี่ก็เลยมาพักหลังหน่วยพระราชทานมาจากเชียงใหม่ ก็คนแรกเลยผมเป็นคนมาทำคนแรกเดินสบายครับทำอะไรก็ได้ผมโอ้ยยกมือใส่หัวทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับย่อเมื่อสุดศอกเลยผมสบายนอนเพิ่นนี่ละ เป็นนั่งก็ได้ครับผมบ่มีเพิ่นจักสิเป็นยังไงแล้วผมก็ได้
ซึ่งขาเทียมที่ใช้นั้นเป็นขาเทียมที่ชนะรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฝีมือช่างเครื่องช่วยคนพิการ สาขาการทำขาเทียมระดับใต้เข่า BK จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 ในการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ 146 ณ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2561 ซึ่งเป็นขาเทียมที่เหมาะกับผู้พิการที่ประสบปัญหาเป็นอย่างมาก
จากเดิมมันเป็นแบบสายรัดทีนี้ทางมูลนิธิคือพัฒนา มาเรื่อยๆมาทำเป็นแบบไม่มีสายรัดมันสะดวกแก่ผู้พิการด้วยครับมันจะกระชับพอดีใส่แล้วไม่เจ็บคนไข้เดินท่าเดินที่ธรรมชาติขึ้นนะครับคือเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดทำออกมาแล้วให้ผู้พิการพึงพอใจใส่แล้วสบาย
ล้วนเป็นรางวัลที่เกิดจากความตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ตามพระราชดำรัสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2529 ความว่าทุกคนที่ทำงานให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จะต้องไม่ลืมว่าโรงพยาบาลนี้กำเนิดขึ้นจากความมุ่งมั่นศรัทธาของคนไทย ที่ต้องการจะเห็นผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นธุรกันดารห่างไกล ได้รับความเอาใจใส่ รักษาพยาบาลเป็นอย่างดี ให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้ โดยทั่วถึงเสมอหน้ากัน สวัสดีค่ะ